Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึง Crossbone Gundam X วัน Patchwork นะครับ อ่าโอเค เรามาดูในส่วนของโบชัวกันก่อนนะครับผม ตัวนี้เป็น mobile suit ห้าดาวสายแปลงร่างนะครับ อ่ะเรามาดูร่างแรกกันนะ อ่าเป็นประเภทโจมตีนะครับตรงนี้นะ แล้วก็เป็น mobile suit ที่ยืนอยู่แนวหลังด้วยนะครับ Crossbone Gundam X วัน Patchwork นะครับผมในร่างแรกมีชื่อนี้นะ ข้อกำหนดในการแปลงร่างนะครับผมก็คือเมื่อ เอช พี ของตัวเองเนี่ยเหลือศูนย์นะเขาจะเปลี่ยนเป็นร่างที่สองทันทีนะครับผมก็ร่างที่สองเนี่ยก็จะเป็น Crossbone Gundam X วัน Full Cloth นะครับ อ่าตัวนี้ก็น่าจะเคยเห็นหน้าเห็นตากันแล้วแหละนะครับผมอ่าเรามาดูกันต่อนะโบชัวนะครับผมความถนัดภูมิประเทศนะครับก็คือบนอวกาศแล้วก็บนพื้นดินนะครับจะได้รับโบนัสนั่นเองนะส่วนน้ำเนี่ยจะสูญเสียค่า status นะครับก็จะเป็นในลักษณะทั้งคู่เลยนะครับผม เรามาดูค่า status ร่างที่หนึ่งกันนะครับ Patchwork ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมอ่ะมาดูกันนะค่า status นะครับเอ่อ เอช พี จะอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับโจมตี beam หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็โจมตีวัตถุ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับป้องกัน beam หนึ่งพันสามร้อย ป้องกันวัตถุก็ หนึ่งพันสามร้อย damage critical หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะครับความแม่นยำ สามร้อย หลบหลีก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม แล้วก็ว่องไว สี่ร้อยสี่สิบเก้า นะครับฟื้นฟูเอ็นอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ นะครับผม status ร่างแรกนะอย่างที่เราเห็นเลยก็มันสะดุดตามากๆก็จะเป็นเรื่องของ damage critical นะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ตรงนี้นะครับ อันนี้ค่อนข้างสะดุดตานะตัวนี้ถ้ามีการอัพ critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันน่าจะโหดเอาเรื่องนะครับผมแล้วก็ ข้อที่มันสะดุดตาต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของโจมตี beam หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็โจมตีวัตถุ หนึ่งพันห้าร้อย นะอันนี้ค่าของพลังโจมตีมัน เท่ากันนะครับนั่นหมายความว่ามันมีความเป็นไปได้นะว่าที่จะใช้ทั้ง beam ทั้งวัตถุในการโจมตีประสานกันนะครับผมแล้วก็มีเรื่องของ damage critical เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของการป้องกันนะครับผมตรงนี้ก็ หนึ่งพันสามร้อย อ่าแล้วก็วัตถุก็ หนึ่งพันสามร้อย เช่นเดียวกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบฉบับของประเภทสายโจมตีจ๋าอยู่แล้วนะครับว่ายิ่งโจมตีแรงเท่าไหร่นะครับค่าป้องกันเนี่ยเขาก็ยิ่งต่ำลงเท่านั้นประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับผมเรามาดู skill ธรรมดาที่หนึ่งกันนะครับเป็น skill ขณะเริ่มต่อสู้นะชื่อว่า I Feel Hand นะครับผม ขณะเริ่มต่อสู้นะพรรคพวกทั้งหมดนะครับจะมีการแจกลดความเสียหายของลำแสง beam ให้นะครับก็จะลดไปอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ติดสถานะเกราะเบาให้ด้วยนั่นเองนะ อันนี้ให้กับพรรคพวกทั้งหมดเลยนะครับผมมีการสร้างความต้านทานสภาวะเคลื่อนที่ไม่ได้ด้วยนะครับและก็ตัวเองนะจะมีการติดสถานะป้องกันสภาวะลดค่าพลังด้วยนะครับ ถัดมานะครับผมสกิลธรรมดาที่สองนะ ชื่อว่า Hook Shield and Beam Saber นะครับ พื้นที่แนวหลังนะครับ ฉุดลากหลายตัวนะ แล้วก็โจมตีพื้นที่แนวหน้าลำแสง beam โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีแบบ chain นะครับ ความแรงก็เป็น สามเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับ มีการโจมตีตรงตัวด้วยนะ และก็จะมีโอกาสนะครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดพลังป้องกันลำแสง beam แล้วก็ลดพลังป้องกันธาตุวัตถุด้วยนะครับผม อันนี้จะโดนลดไปอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวเองเนี่ยจะมีการสร้างความต้านทานทำลายยุทโธปกรณ์นะครับ ในวงเล็บโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โจมตีทะลวงสกิลลดความเสียหายนะครับ สกิลธรรมดาที่สองเนี่ยเขาจะเป็นการโจมตีแบบสองจังหวะนะครับผม จังหวะแรกนะก็คือจะ ใช้พื้นที่แนวหลังนะครับ ดึงตัวแนวหลังขึ้นมาอยู่ข้างหน้านะครับ นี่คือจังหวะแรกนะ จังหวะที่สองนะครับผมพอดึงตัวที่อยู่แนวหลังขึ้นมากองกันอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ จังหวะที่สองเขาก็จะโจมตีพื้นที่แนวหน้านั่นเองนะครับผม ก็เป็นการเล่นแบบสองจังหวะด้วยกันนะ คือรวบให้ทุกตัวเนี่ยมาอยู่ข้างหน้านั่นเองนะครับ จะได้โจมตีทีเดียว ถัดมานะครับผมสกิลธรรมดาที่สามนะ ชื่อว่า Beam Saber นะครับ โจมตีแนวหน้าลำแสง beam โจมตีเจาะเกราะด้วยนะครับผม แล้วก็โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มีการโจมตีแบบ chain นะครับ ความแรงก็ยังเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับ โจมตีตรงตัวนะ แล้วก็โจมตีทะลุ barrier คุ้มครองนะครับ โจมตีทะลุความต้านทานสภาวะผิดปกตินะครับ ก็จะมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่จะก่อสถานะ ก่อสภาวะโจมตีระยะประชิดไม่ได้นะครับผม ต่อมานะครับ เมื่อเขาก่อสภาวะโจมตีระยะประชิดไม่ได้แล้วนะครับ ไล่โจมตีซ้ำไม่สามารถเข้าใกล้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสถานะใหม่นะ ซึ่งผู้เล่นอาจจะงงนะครับผม เออไอ้คำว่าไม่สามารถเข้าใกล้เนี่ยคืออะไร ก็คือโจมตีระยะประชิดไม่ได้นั่นแหละนะครับ ก็จะโดนไล่ตามอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็เอ่อเขาจะมีเรื่องของการติดสถานะเองนะครับ ชงเองแล้วก็ไล่ตามเองอะไรอย่างนี้นะครับผม เออ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะ ต่อมานะครับผม ตัวเองนะ จะมีการติดสถานะ barrier คุ้มครองนะครับ เอช พี ของ barrier เนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่น นะครับ เลขสองอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็เลขศูนย์อีกสี่ตัวอยู่อีกบรรทัดหนึ่งนะครับ damage ที่จะตีเข้านะครับก็คือ หนึ่งพัน นั่นเองนะครับ ต่อมามีการเพิ่มพลังโจมตีลำแสง beam นะครับ ตรงนี้ก็จะเพิ่มให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถัดมานะครับผม skill ธรรมดาที่สี่นะชื่อว่า Sand Buster นะครับโจมตีแนวหลังนะลำแสง beam โจมตีเจาะเกราะนะครับโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีแบบ chain ความแรงของ chain นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain เหมือนกันโจมตีตรงตัวนะมีการโจมตีทะลุ barrier คุ้มครองนะครับแล้วก็โจมตีทะลุต้านทานสภาวะผิดปกตินะครับ มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะก่อสภาวะโจมตีระยะไกลไม่ได้นะครับ แล้วก็เมื่อโจมตีระยะไกลไม่ได้แล้วนะครับก็จะมีการไล่โจมตีซ้ำในวงเล็บห้ามการโจมตีระยะไกลนั่นเองนะอันนี้ก็จะเป็นสถานะใหม่เช่นเดียวกันนะครับก็จะโดนไล่ตามอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะหรือว่าโดนตีแรงขึ้นนั่นแหละนะครับโดนตีแรงขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับผมตัวเองเนี่ยจะมีการติดสถานะ barrier คุ้มครองนะครับ barrier คุ้มครองก็ยังอยู่ที่ สองหมื่น เหมือนกันนะ damage ที่จะเข้าก็คือ หนึ่งพัน นะครับผม และสุดท้ายนะครับมีการอัพพลังโจมตีลำแสง beam แบบ chain ให้ด้วยนะครับค่าตั้งต้นจะอยู่ที่ สองพัน หน่วยนะและจะไปต่ออีก สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain นะครับ ต่อมานะครับผมเราก็จะมาพูดถึงท่าไม่ตายกันบ้างนะว่าเป็นยังไงนะครับท่าไม่ตายเนี่ยมีชื่อว่าฉันรอเวลานี้อยู่แล้วนะครับถ้าไม่ตายขออนุญาตอธิบายก่อนนะว่ามันเป็นการเล่นแบบสองจังหวะนะครับในจังหวะแรกเนี่ยมันจะเป็นการเสกนะจังหวะที่สองจะเป็นการโจมตีนะครับผมเดี๋ยวผมพูด skill จบแล้วผมจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งว่ามันจะเล่นในลักษณะไหนนะครับ มามาดูกันนะ แนวหน้านะครับผมมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะที่จะก่อสภาวะกำแพงเหล็กในวงเล็บความเสียหายจาก skill ใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็จะอยู่ที่ห้าวินะครับผมแล้วก็ก่อสภาวะมึนงงด้วยนะครับก็จะติด stun อยู่ที่ห้าวิเช่นเดียวกันนะต่อมานะครับผมโจมตีแนวหน้าอันนี้คือจังหวะที่สองแล้วนะโจมตีแนวหน้านะครับธาตุวัตถุติดชะงักโจมตีหลายขั้นแบบน็อกเอาท์นะครับนั่นก็คือโจมตีนัดสุดท้ายจะแรงที่สุดนะครับผมมีสถานะโจมตีกล้าตายด้วยนะครับเรื่องของการโจมตีกล้าตายนะครับจะมี damage เพิ่มมาที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าตัวเองเนี่ยจะได้รับ damage เข้าตัวนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับผมมีการโจมตีเจาะเกราะด้วยนะครับผมแล้วก็โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มีการโจมตีแบบ chain นะครับความแรงของ chain ก็จะอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับผมโจมตีตรงตัวแล้วก็โจมตีทะลุ barrier คุ้มครองนะครับ มีการไล่โจมตีซ้ำสถานะมึนงงด้วยนะครับผมก็จะโดนแรงขึ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวเองเนี่ยจะติดสถานะเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีธาตุวัตถุนะครับ มันจะติดให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีการอัพพลังโจมตีธาตุวัตถุแบบ chain นะครับค่าตั้งต้นก็จะอยู่ที่ สองพัน หน่วยนะแล้วก็จะไปต่ออีก สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain ด้วยกันนะครับ มาเรามาขยายความกันนะครับผมโอเคเริ่มแรกเลยนะเดี๋ยวผมจะให้ดูท่าอนิเมะก่อนผู้เล่นจะได้เข้าใจกันนะครับผมมามาดูกันนะในจังหวะแรกนะครับผมอ่า Patchwork เนี่ยเขาจะทำการ แจกสถานะ stun นะครับผมแล้วก็เล่นกำแพงเหล็กในวงเล็บความเสียหายจาก skill นะครับก็คือจะเป็นการล้างฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะถ้าหากว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีกำแพงเหล็ก ธรรมดาหรือว่ากำแพงเหล็ก ความเสียหายจากการโจมตีนะครับเขาจะได้รับ damage แค่หนึ่ง damage เท่านั้นใช่ไหม เออตรงนี้แหละนะครับผม Patchwork เนี่ยก็เลยต้องเล่นกำแพงเหล็ก ไปทับใส่นะครับเพื่อที่การโจมตีธรรมดาเนี่ยเขาจะได้ damage แรงนั่นเองนะครับผมนี่คือจังหวะแรกนะมันจะเป็นการเสกนะครับเราจะ เล่นแบบโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆนะติด stun เนี่ยโดนแน่นอนแล้วก็มอบสถานะกำแพงเหล็กทับใส่นะครับผมเอ่อเพื่อที่จะโจมตีเข้านั่นเองนะนี่คือจังหวะแรกนะครับในจังหวะที่สองนะครับก็จะเป็นการพุ่งออกไปโจมตีนั่นเองนะครับผมเอ่อเป็นการโจมตีในลักษณะธาตุวัตถุนะครับเป็นสถานะโจมตีกล้าตายนะซึ่ง damage มันจะแรงขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะหารออกมาเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็น damage เข้าตัวเองนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับผมเรามาดูค่า status ในร่างสองกันบ้างนะร่าง Full Cloth นะครับเงื่อนไขในการแปลงร่างก็คือ เอช พี เนี่ยจะต้องเหลือศูนย์นะครับผมร่างนี้จึงจะออกมานั่นเองนะครับ ค่า status เรามาดูกันเลยนะ เอช พี นะครับผมจะอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน นะครับโจมตี beam สองพันสี่ร้อย นะครับโจมตีวัตถุ หกร้อย ป้องกัน beam หนึ่งพันสามร้อย นะครับป้องกันวัตถุก็ หนึ่งพันสามร้อย damage critical อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะครับผมค่าแม่นยำ สามร้อยสิบแปด อัตราการหลบหลีก หนึ่งร้อยสิบสาม ค่าว่องไว สี่ร้อยยี่สิบสี่ แล้วก็ฟื้นฟูเอ็นอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ นะครับจากค่า status นี้เมื่อเปรียบเทียบนะครับผมอ่าเปรียบเทียบกับในร่างแรกนะครับร่างแรกเนี่ยคือมันไม่รู้ว่าจะไปสาย beam หรือสายวัตถุอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าร่างแรกนี้ชัดเจนอยู่แล้วว่า เอ่อถ้าไม่ตายเนี่ยเล่นวัตถุแต่ว่าถ้าธรรมดาเล่น beam นะครับ เออมันก็จะแบ่งกันนิดๆหน่อยๆเนาะอ่าแต่ในร่างที่สองนะครับผมอันนี้เห็นชัดเจนเลยว่ามันน่าจะเล่น beam แน่ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่า damage beam เนี่ยอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย เลยนะครับผมเออความว้าวมันอยู่ที่ร่างสองหรือเปล่านะแต่จริงๆร่างแรกนี่ก็น่ากลัวแล้วนะ อ่าต่อมานะครับถ้ามีการเล่น beam สองพันสี่ร้อย แล้วมีการติดสถานะ critical ด้วยนะครับผม อันนี้อันตรายสัสๆเลยนะอันตรายมากๆเออมันจะเป็นตัว damage ที่ ทำยังไงก็น่ากลัวนะ เดี๋ยวเราต้องไปดูเรื่องของท่าไม่ตายด้วยนะครับผมว่าท่าไม่ตายเนี่ยมันจะมีสถานะสนับสนุนค่า status ได้มากน้อยขนาดไหนนะแต่ถ้าหากว่าสนับสนุนได้มากจริงๆเนี่ยอันเนี้ย บอกได้เลยว่ามันอาจจะเป็นตัว meta ใหม่ก็เป็นไปได้นะครับ เรามาดูกันนะครับผม skill แรกนะครับเป็น skill ขณะเริ่มต่อสู้นะครับผมชื่อว่า Full Code นะครับขณะเริ่มต่อสู้ตัวเองนะครับผมจะมีการป้องกันความเสียหายจากลำแสง beam นะครับ ตรงนี้ก็จะป้องกันอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมต่อมามีการติดสถานะ barrier คุ้มครองนะ เอช พี barrier เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าหมื่น นะครับ damage ที่จะเข้าก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมต่อมานะครับผมมีการสร้างความต้านทานสภาวะสามอย่างนี้นะครับผมก็หนึ่งมีการป้องกันมึนงงนะครับสองป้องกันโจมตีระยะไกลไม่ได้สามป้องกัน สภาวะมอบ สภาวะเพิ่มค่าพลังไม่ได้นะครับ อ่าอ่านแล้วก็จะงงกันนิดนึงนะอ่าต่อมานะครับผมมีการติดสถานะกำแพงเหล็กให้กับตัวเองด้วยนะครับกำแพงเหล็กอันนี้จะครอบคลุมทั้งสองอย่างนะครับผมเออทั้งเรื่องของโจมตีปกติแล้วก็เรื่องของ skill ด้วยนะครับก็จะติดอยู่ที่ห้าวินะครับ ถัดมานะครับผม skill ธรรมดาที่สองนะมีชื่อว่าอดทนไว้ Crossbone Gundam ของฉันนะครับ ตัวเองนะจะมีการรักษาสภาวะผิดปกตินะครับแล้วก็บล็อกศูนย์ความเสียหาย beam แบบ chain บล็อกศูนย์ความเสียหายธาตุวัตถุแบบ chain นะครับเรื่องของการบล็อกนะก็จะบล็อกอยู่ที่ ห้าหมื่น หน่วยนะครับผมแล้วก็จะไปต่ออีก ห้าพัน ต่อ ห้าสิบ chain นะครับเอออันนี้ก็จะเพิ่มการบล็อกนะต่อมานะครับมีการอัพค่าป้องกันลำแสง beam แบบ chain แล้วก็อัพค่าป้องกันธาตุวัตถุแบบ chain ด้วยนะครับค่าตั้งต้นนะครับผมก็จะอยู่ที่ สี่พัน หน่วยนะแล้วก็จะไปต่ออีก ยี่สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain นั่นเองนะครับผมต่อมานะครับผมมีการสร้างความต้านทานทำลายยุทโธปกรณ์สามสถานะนี้นะครับหนึ่งคือ ทะลวง skill ลดความเสียหายหรือว่าเจาะเกราะนะครับผมสองโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามโจมตีแบบ critical นะครับ ต่อมาก็จะมีการติดสถานะกำแพงเหล็กในเล็บความเสียหายจาก skill ด้วยนะครับผมก็จะติดให้อยู่ที่ ยี่สิบ วินะครับถือว่าเยอะนะ อ่าสุดท้าย จำกัดจำนวนครั้งนะครับผม skill นี้เนี่ยจะใช้ได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่งสนามรบนะครับ ถัดมานะครับผม skill ธรรมดาที่สองนะมีชื่อว่า Peacock Smasher นะครับ โจมตีทุกตัวลำแสง beam นะครับผมโจมตีกล้าตายด้วยนะ damage ของการโจมตีกล้าตายก็จะเพิ่มให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ damage ที่จะเข้าตัวนะก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ต่อมานะครับผมโจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายนะ โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โจมตีแบบ chain ด้วย ความแรงของ chain ก็จะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับ มีการโจมตีตรงตัวนะครับ โจมตีทะลุ barrier คุ้มครอง ต่อมานะครับผมตัวเองจะมีการเพิ่มพลังโจมตีลำแสง beam แล้วก็เพิ่มความเสียหายจากการโจมตีลำแสง beam นะครับ ตรงนี้จะเพิ่มให้อย่างละ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม และมีการอัพพลังโจมตีลำแสง beam แบบ chain ให้ด้วยนะครับ ค่าตั้งต้นเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย หน่วยนะ และจะไปต่ออีก สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain นะครับ ถัดมานะครับผม skill ธรรมดาที่สี่นะ ชื่อว่า Skull Head Knuckle Guard นะครับ อ่านผิดขออภัยด้วยนะ โจมตีเดี่ยวนะครับผม ศัตรูที่ เอช พี สูงสุดนะครับ ลำแสง beam โจมตีกล้าตายนะครับ damage ก็จะเพิ่มอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ damage ที่จะเข้าตัวเองคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สถานะโจมตีกล้าตายนะครับ มีการโจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายนะครับ โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โจมตีแบบ chain นะครับ ความแรงของ chain จะอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับ มีสถานะโจมตีตรงตัว แล้วก็โจมตีทะลุ barrier คุ้มครองนะครับ ตัวเองเนี่ยจะมีการติด critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เพิ่ม damage critical ให้ด้วยนะครับ เรื่องของการเพิ่ม damage เนี่ยจะเพิ่มให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาอัพความเสียหาย critical แบบ chain นะครับ ค่าตั้งต้นจะอยู่ที่ สองร้อย หน่วยนะ แล้วก็จะไปต่ออีก ห้า หน่วยต่อหนึ่ง chain ด้วยกันนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นท่าไม้ตายในร่างที่สองนะครับ ท่าไม้ตายมีชื่อว่า Peacock Smasher and Muramasa Buster นะครับ โจมตีทุกตัวลำแสง beam ติดชะงักนะครับผม แล้วก็โจมตีหลายขั้นแบบน็อกเอาท์นะครับ มีการเพิ่มความรุนแรงเมื่อ เอช พี ต่ำกว่ากำหนดด้วยนะครับผม ถ้าหากว่า mobile suit ตัวนี้นะครับ เอช พี ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ damage มันจะเพิ่มความรุนแรงอยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพิ่มให้เพียวๆนะตรงนี้ ต่อมานะครับผมมีการโจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายนะครับ โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โจมตีแบบ chain นะครับ ความแรงของ chain เนี่ยจะอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับ มีการโจมตีแบบตรงตัวด้วย โจมตีทะลุ barrier คุ้มครองนะครับ ตัวเองเนี่ยจะมีการเพิ่มพลังโจมตีลำแสง beam นะครับผม แล้วก็เพิ่มความเสียหายจากการโจมตีลำแสง beam นะ จุดนี้ก็จะเพิ่มให้ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีการอัพพลังโจมตีลำแสง beam แบบ chain ให้ด้วยนะ ค่าตั้งต้นเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย หน่วยนะครับ แล้วก็จะไปต่ออีก สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain นะครับ ในส่วนของท่าไม้ตายนะครับผมการโจมตีเนี่ยมันจะเป็น สอง จังหวะนะอ่าจังหวะแรกนะครับผมก็จะใช้ปืนที่มีชื่อว่า Peacock Smasher นะครับในการยิงนะเอ่ออันนี้จะเป็นการยิงแบบปกตินะครับผมต่อมาก็จะใช้มุรามาสะบัตเตอร์นะครับในการเล่นนั่นเองนะคือเป็นการฟันจังหวะที่สองนะครับซึ่งจังหวะที่สองเนี่ยเขาเขียนอธิบายตรงนี้ใช่ไหมว่าโจมตีหลายขั้นแบบน็อกเอาท์นะครับนั่นหมายความว่าตอนที่ Crossbone เล่นมุรามาสะนะครับฟันลงไปเนี่ย มันจะเป็น damage ที่ค่อนข้างแรงมากๆนะครับผมแล้วบวกกับว่าตัวเองนะถ้าหากว่า เอช พี ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย damage มันจะเพิ่มให้อีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตรงนี้ค่อนข้างน่ากลัวนะครับเพราะว่ามันเป็นสถานะใหม่ไงมันมีการติดสถานะเอ่ออัพพลังโจมตีแบบ chain เข้ามาด้วย หนึ่งพันห้าร้อย หน่วยนะซึ่งมันจะน่ากลัวมากๆนะครับ เรามาสรุปกันนะครับผมว่า Crossbone Gundam X-1 เป็นยังไงนะครับเริ่มจากร่างแรกกันก่อนนะร่างแรกนะครับ การโจมตีแบบธรรมดานะครับผมจะเป็นการโจมตีแบบ beam สาย beam ชัดๆเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าไม่ตายเนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบวัตถุนะครับและก็จุดเด่น จุดเด่นของร่างแรกก็คือมันจะเป็นการโจมตีแบบสองจังหวะนะครับผมจังหวะแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเสกนะมีการเสก stun นะครับแล้วก็ มอบสภาวะกำแพงเหล็กในวงเล็บของ skill ใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับเออมันจะทำให้เจ้า Crossbone X-1 เนี่ย เออสามารถโจมตีเข้าได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็จุดเด่นต่อมาก็คือร่างแรกมันเป็นการโจมตีแบบกล้าตายนะครับจะทำยังไงก็ได้ให้ร่างแรกกับมันตายเร็วๆประมาณนี้นะเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าร่างแรกนะครับผมผู้เล่นเนี่ยควรจะเน้นในการออกท่าไม่ตายเยอะๆนะครับเออเริ่มมาก็ใช้ท่าไม่ตายเลยอะไรจะดีที่สุดนะครับผมเออทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเนี่ยตายเร็วเออเพราะว่าถ้าไม่ตายมันก็โจมตีกล้าตายอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็เงื่อนไขในการแปลงร่างก็คือ เอช พี ตัวเองอ่ะจะต้องเหลือศูนย์นะครับซึ่งมันจะนำไปสู่ในร่างที่สองนะครับ ต่อมาร่างที่สองเนี่ยอันเนี้ยค่อนข้างชัดเจนเลยว่ามันเป็นการโจมตีแบบ beam นะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงแรงเอาเรื่องเลยนะครับในท่าไม่ตายเนี่ยอ่าอันนี้ก็ยังเสียดายนะมันไม่มีการโจมตีแบบเอ่อ critical นะครับอันเนี้ยน่าจะต้องหา mobile suit ไหนก็ได้มั้งเออหาทีมที่มีการ buff โจมตีแบบ critical นะมันจะแรงนะครับผมอันนี้จะแรงมากๆเลยเพราะว่าตัวเองเนี่ยมีค่า status damage critical สูงอยู่แล้ว มันเหมือนกับมันพยายาม ไม่ให้ตัวเองเนี่ยครบเครื่องมากเกินไปนะครับอันนี้ก็ต้องหา mobile suit ตัวอื่นมาคอยช่วยนะ พอเราเปลี่ยนมาเป็นร่างที่สองนะครับมันจะเป็นการโจมตีทุกตัวแล้วนะครับผมซึ่งการโจมตีทุกตัวเนี่ยมันก็แรงเอาเรื่องนะครับผมเออแล้วก็น่ากลัวมากๆนะความ peak ของ Crossbone X-1 นะครับมันจะอยู่ที่ร่างที่สองนี่เองถ้าหากว่า เอช พี ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage มันจะขึ้นอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะแรงเวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับอันเนี้ยผู้เล่น ที่สามารถกดได้เท่านั้นถึงจะรู้ถึงจะเข้าใจความแรงของ Crossbone ตัวนี้ในร่างที่สองนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะถ้าหากว่าใครกดได้นะครับ เออมี confirm มีคอมเมนต์ข้างล่างก็เข้ามาเลยนะเออผมอยากรู้เหมือนกันว่าไอตัวนี้มันจะแรงบ้าพลังขนาดไหนนะครับ ในร่างที่สองเนาะถ้าใครกดตัวนี้ได้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมเออตัวนี้นี่อืมทีแรกผมเข้าใจว่า mobile suit สามตัวในสายซีรีส์ Crossbone Gundam เนี่ยมันจะต้อง combo กันอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่า ตัวทำ damage มันไม่ใช่นะครับ มันไม่จำเป็นต้องไป combo กับชาวบ้านเขาเลยนะตัวนี้นะครับ ได้มาตัวเดียวๆ pure ๆเลย ก็สามารถผสมกับ mobile suit ตัวอื่นๆได้แบบสบายๆนะครับผม โอเคครับ ขอให้มีความสุขกับเกมครับ